ค่ะ กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้แอดจะลงสามนอยมัดรวมเนาะค่ะ ค่ะ ก่อนจะไปเบิงแนวทางของมือนี่วันที่ 4กะเบิงของวันที่ 3ก่อนเนาะพี่น้อง ค่ะ อากาศเอาพี่น้องหลังจากเมื่อคืนนี่ลม อย่างแห้งเลยเนาะค่ะ แต่ฝนกะตกแห้งอยู่พี่น้องแต่บ่โดนเนาะค่ะ แวบหนึ่ง แล้วก็ล่มสลายกว่าเนาะค่ะ ทางบ้านพี่น้องเป็นจังใดค่ะ พายุ ฤดูร้อนบ่ค่ะหอดไปหอดย่ามไป หนาวคงจะหมดแล้วล่ะเนาะพี่น้อง แอดว่ายังเมื่อวานอากาศจังซี่คือจะร้อนแห้งเนาะค่ะ ถ้ามีฝนตกก็จะลมแห้งว่าซั่นเว้าอยู่เมื่อวานเนาะค่ะ กะยามมื้อแลงมาปรากฏว่าสวดสวดสวดมาพี่น้อง คันแม่นตกโดนก็ จะเย็นกว่านี้อยู่ค่ะ ตกบ่โดนเนาะพี่น้องเอาไหม มากก็จะล่มเถาะตกดีๆงามๆเนาะค่ะ ตกดีๆงามๆให้ หญ้าโป่ง ให้ อากาศเย็นลงเนาะค่ะ ตอนนี้คือ มันร้อนคักโพดเนาะค่ะ พี่น้องร้อนคักโพด ก็ถ้าฝนตกมันก็ จะได้ลดภาวะ ความร้อนลงหลายเติบเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นก็ อยากให้ตกอยู่ค่ะ พี่น้องอยากให้ตกอยู่นะคะ ตกซะ จะได้เย็นๆเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับรัฐบาลไทยเนาะ แอดทยอยลงนำเรื่อยๆแล้วเด้อค่ะ ยังคลิปของแอดเองเนาะค่ะมื้อนี้วันที่ 4หลังจากลงสามนอยแล้วก็ จะลงรัฐบาลไทยต่อเลยเนาะค่ะ นะคะ ค่ะ ไปเบิ่งแนวทางงานของมือว่านเนาะค่ะ พี่น้องนะคะ แนวทางรัฐบาลไทยงวดนี้เด่นเฮาชนดิที่ตัวเดียวเลยพี่น้อง แต่ก่อนหน้านั้นย้อนขึ้นทั้งหลัง ยกเว้นงวด00ค่ะ พี่น้องรัฐบาลไทย ชนศูนย์อยู่สองสูตร ปรากฏว่าหายจ่อยทั้งสองสูตรเลยซึ่งมันบ่เคยเป็นเนาะค่ะ งวดนี้กะชนกันที่สองสูตรได้ตัวเดียวเนาะค่ะ สองสูตรได้ตัวเดียว จะเดินบ่เนาะค่ะ ปกติแล้วมันบ่หลุดถ้าชนจังซี่ไม่มีหลุดนะคะ ไม่มีหลุด ถ้าสายงานเลข ออกยากสายนี่ที่ผู้ใดก็มักเว้าว่าเลขตัวนี้มันมายากเลขตัวนี้มันมายากจะพลิกโผในงวดนี้บ่พี่น้องนะคะ หลายๆเซียนหลายๆนักคำนวณจะ ประเมินไปที่เลขตัวนี้มันมายากจังซี่เนาะค่ะ นะคะ งวดนี้ จะเป็นไปตามนั้นบ่พี่น้องว่า เนาะค่ะ เอา ว่ากันไหมเนาะพี่น้องเนาะนะคะ สายเลขมายากรอบนี้ขึ้นแถวตั้งซากลากเลยค่ะพี่น้องนะคะ แต่ว่าจังใดจะเป็นไปจังใดมาจังใดจังว่ากันอีกที่หนึ่งเนาะค่ะนะคะ ค่ะ งวดที่แล้วมาแล้วพี่น้องลมไว้แต่ว่านะคะวังหันฟ้านิ่งๆอยู่ค่ะ ตกก็สิตกแต่เว้นเพราะว่าฟ้าหลัวนะคะ ถ้าลมสิลมแห้งอยู่อีกคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง ถ้าเป็นจั่งซี้เนาะค่ะ มื้อวานนี้เซียนสารคามวางเด่นที่1กับ2เนาะ1กับมาที่1 4น้อยแรกเนาะค่ะ2กับไปวี่พี่บนรางเนาะของเพิ่นว่าง620มาไม่ใช่ค่ะ ผลออกที่62029ของเพิ่นว่าง312เนาะค่ะ2มาบนรางวี่พี่เลยเนาะค่ะ แล้วก็เจาะได้ข้างล่างเนาะสำหรับของเซียนสารคามเนาะค่ะพี่น้องนะคะ ไปสู่แนวทางของแอดหลุดหมดเลยเด้อค่ะแม้แต่เด่นกับบ่มีเห็นเมื่อวานเนาะค่ะ ส่วนของน้องต้าเนาะค่ะน้องต้าจะจับประกบกันนี่ ได้ทั้งบนทั้งล่างรอบวี่นะคะ เพราะว่าผู้หนึ่งว่าง9กับ0ผู้หนึ่งว่าง1กับ2เนาะค่ะ2029เต็มเต็มเลยค่ะพี่น้องถ้าจับวิ่นกันเนาะค่ะ FC ในกลุ่มเพิ่นก็จะเฮ็ดจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องจับวิ่นกันเห็นบ่ค่ะ จะได้20 29 10 19แต่ว่าของน้องต้านี่ไปตัด3ตัวตัดรอบปกติคือ9669ก็คือได้อยู่เนาะพี่น้องนะคะ เพราะว่าถ้ามาลักษณะ3ตัวหางเดียวนี่ก็ถือว่าเข้าเพราะว่าเฮาจะวางเน้นไว้แค่หางเดียวเนาะค่ะ ซึ่งแอดก็ย้ำดูอยู่ว่าลักษณะหางเดียวนี่เส้นสารคามก็ไม่ต่างกันพี่น้องค่ะ วางไว้เน้นที่หางเดียว ตัดเลนได้เด้อพี่น้องหางเดียวหนึ่งเนาะค่ะ หางเดียว เพราะว่าเฮาบ่วางหลายหางพี่น้องค่ะเฮาบ่วางหลายหาง แนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะพี่น้องนะคะก็ตามกันต่อเนาะค่ะ ตามกันต่อ ไปเบิ่งแนวทางของแอดเขียนเลขติดไปเนาะมื้อนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แสดงว่าแอดว่าท่านเขียนเลขติดเนาะค่ะแม่นอีหลีพี่น้องนะคะเดี๋ยวแอดจะเอาของน้องต้าลงให้ดูก่อนเนาะค่ะจังบ่เป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้องค่ะอ่ะค่ะ เบิ่งของน้องต้าไว้เดี๋ยวแอดเอาเลขติดลงให้แป๊บหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้น้องต้าวันที่4กุมภา2567น้องต้าว่างเด่นอยู่ที่5กับ7เนาะค่ะแอดมาเขียนอยู่ทางซ้ายมือนี่เลขบ่เข้าเลขติดบนล่างเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะทำแก้เคล็ดก่อนเนาะค่ะทำกลใหม่มาเขียนทางเก่าเนาะพี่น้องว่ามาจากโตเลยเนาะค่ะ157เมื่อวานเราปกติเนาะแต่ว่า1กับมา14อยู่เนาะค่ะไปอันอื่นอยู่ เลขติดบนล่างเอามาไว้หมองเก่ากันนะพี่น้อง เลขติดบนล่างเนาะค่ะ อากาศร้อนพี่น้องเอ้ยเนาะค่ะ ส่ำนี่เดือน 5 เดือน 6 จะส่ำใดพี่น้องนะคะ นี่กะกุมภากะส่ำนี่แล้วเนาะค่ะ กุมภา มีนา เมษา โอ้โห เข้าสู่หน้าร้อนเต็มๆ เลยค่ะ มีนา เมษา เมษาไปพฤษภานี่ก็จังคือกันเด้ค่ะพี่น้อง บ่แม่นธรรมดาเนาะ ก็ถือว่าจัง น้องต้าพารวยวันนี้วางเด่นอยู่ที่ 5 กับ 7 เนาะค่ะ 5 กับ 7 จับคู่คือเอาเด่น 062 ของเลขติดแอดนี่ ไปประกบเลยเด้อพี่น้องนะคะ แอดจับประกบเลย ทุกมื้อนี้แอดใส่สูตรนี้เลยเนาะค่ะ ก็จะมีบางวันที่สูตรมันบ่ชนเนาะค่ะ สูตรบ่ชนไปอีกสเต็ปหนึ่ง ก็คือจับอีกสเต็ปหนึ่งเนาะค่ะ นะคะ วันที่ 4 เดือน 2 67 วางเด่นอยู่ที่ 5 กับ 7 จับคู่ 50 56 52 70 76 72 สามตัวหางเดียวคือ 357 เลยเด้อพี่น้อง ของน้องต้า เมื่อวานนี้ของน้องต้าเข้า 9 เนาะ 9 เดินรัวๆ ของวันที่ 3 9 ประกบคู่กับของเซียนสารคาม เจาะได้อยู่ที่ 20 29 9 มาสี่เทื่อ รวมหลักร้อยนำพี่น้อง มาอยู่สี่ครั้งเนาะค่ะ เอาตามต่อ ไปเบิ่งของแอดเลยเนาะค่ะ พี่น้องโฟกัสไปอยู่ที่เลขติดบนล่างเด้อของแอดเนาะค่ะ สาวเจาะคู่บ่ได้ก็บ่ได้โพดโพเด้อพี่น้อง ให้รูดเอาเด้อค่ะ สายรูดบ่าถือว่าโอนะคะ บางมื้อเฮาจะเจาะคู่บ่ได้ เลขติดบนล่าง 062 มาได้สามนอยเด้อพี่น้อง นี่ล่ะแอดโฟกัสที่ตัวนี้เนาะค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นเลข โอ้ย มัดหลาย เลขติดบนล่างเด่นเดินดีเนาะค่ะพี่น้องนะคะ มัดหลายพี่น้อง มันมีหมาหน่อยเนาะค่ะ เอา อันนี้ก็คือของเซียนสารคาม แคปเอาเด้อพี่น้อง แคปเอาเลยค่ะ เดี๋ยวแอดจะยกกล้องขึ้นให้แคปเนาะค่ะ ล่มมาแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอาพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ เลขติดบนล่าง 062 มื้อนี้มีให้เห็นสามนอยเด้อพี่น้อง แคปเอาค่ะ ค่ะ เอา แคปนี่เดินทางเข้ามาถ่ายคลิปแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณ FC พี่น้องเด้อที่ติดตาม ที่มากดไลค์กดแชร์ เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะค่ะ ก็ขอให้โชคให้หมานกับทุกแนวทางที่แอดวางลงไปเนาะค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ